หนูท่อบอกก็กูร้อยสิบอ่ะ
จะกันกระสุนได้ไหมเนี่ย จะกันกระสุนได้ไหมเพื่อนเผื่อมันยิงตัวมาจะได้ไม่ตายไวนะเพื่อน กูยังไม่เกิดเลยเพื่อนเกิดไหนกูยังไม่รู้เลยเพื่อน กลัวมาอยู่
ผมมีอยู่
ถ้าเรายิงได้ผ่าตัดก็มาเองละเพื่อนไม่ต้องห่วงหรอก แต่ประเด็นคือเราจะยิงได้หรือเปล่า
เจออะไร
ถ้าเรายิงไม่ได้มันก็คือ เฮ้ยอะไรอะ ไอ้หนูทอดเจอคน โอเคโอเค mark เลยเพื่อน mark เลยเดี๋ยวกูไปชาร์จให้
One hour later.
มันใช้สกาหนึ่งตัว
เออเห็นละ
เอ้า
ตาย ตายหนึ่ง
โอเค ตัวนั้นน่าจะสไนอีกตัวหนึ่งใช้ สกา เข้าชาร์จเลยก็ได้เหลือตัวเดียวแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง มีสามไม่ใช่เหรอตายแค่หนึ่งมันก็เหลือสองเลย
ไออีกตัวหนึ่งมันบอดพี่ สกา เอ้ยว่าแล้ว ตายปะนั่นน่ะ โอ้โหแม่งสไลด์ไปเลย
เพื่อนโดนระเบิดกูหนูท่อ ไอ้เหี้ยระเบิดกูเด้งกลับมาวะ
เออผมโดนตรงนี้หลายรอบแล้วไอ้ระเบิดเด้งกลับมาน่ะ โอ้ พี่เอาปืนไปเล่นเลยเอาปืนเพื่อนน่ะ
เก็บได้เก็บได้มันมันเพื่อนเพื่อนโดนระเบิดเพื่อนโดนยิงล้มแล้ว
ได้ ไปเลย
ล็อกไหนวะ
เบอร์สามเขาบอกว่าปลดแล้วปลดไม่ล็อกศพเอ้ยปลดไม่ล็อกศพเอ้ยใกล้ๆพี่ ไง สวย เดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
Two thousand years later.
มากำลังชุบมากำลังชุบมากำลังชุบเร็ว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 ชั้นสองชั้นสอง ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ชั้นสองบอกแล้วไง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เร็ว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  โอเค โอ้ยระเบิดไฟพ่อมึงเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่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  ผมไม่เจ็บผมไม่เจ็บผมแค่ แอบ
เดี๋ยวเอง ไม่งโดนระเบิดไฟหาพ่อมึงเฮ้ยยิงกูตายเลย เออ มันอาจจะลงล่างนะระวังนะ
กูปา smoke กูปา smoke กูปา smoke แล้วกูปา smoke แล้วระวังหนูท่อมไปดักดักอยู่ตรงนอกดิเออ มันจะโดดลงกูกับน้องจะเข้าเอง น้องตามพี่มา
แม่งเอ้ย
ไม่เจอไม่เจออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดไม่ทันละ
ปิดคืนด้วย
น้องน้องเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูให้พี่เปิดประตูให้พี่ ตาย
ควายควายโง่ไอ้เหี้ยโง่
เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละที่กูเห็นอยู่ดาดฟ้าเนี่ย
คือมึงฟังว่า
ที่กูยิงมันไม่โดนอ่ะยิง
แม่งเซ็ตอย่างโง่
เนี่ยซิดกำๆเลยบอกเลยซิดบอทอ่ะ
เซ็ตฟรี
บอกแล้วว่ามันเป็นหมวกเขียวๆอะ
ผมขอแค่หูฟังกับปืนก็พอละไม่เอาแล้วมาก
โมซินนี่เหรอ
เออโมซินกับกับอ่าหูฟังผมอะหูฟังคอมมานโดอะ โอเคได้เวลานอนแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นสี่ห้าเกมไม่ออกสักเกมเลยสัส โอ้
ผมว่าเฟซเปิดยังวะ เช็คดิ
ยังยัง
ยังไม่เปิดนะมันกดแล้วนะแต่มันไม่เปิด โอเค กูเห็นแล้วมันกดแต่มันยังไม่เปิดไงกูเลยบอกให้ ดูหน่อย แค่นั้นตัวคนหรือตัวบอท
ฟังใครจะเอามั่งผมฟังของพี่แล้ว
ไม่รู้ กูยิงบอทตายไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตัวนี้ตายใครปะตายน้องมันนะถ้าคือกูดูนะ ว่ากูยิงไม่ทันเมื่อกี้ ว่าจะว่าจะกระโดดปาดว่าจะกระโดดปาดไปว่าจะยิงแต่ไม่ทันมันมันดันอยู่ข้างหน้ากู
อยู่หน้าประตูแบบนั้นก็เสร็จผมมาดิ
กูรับกระสุนเต็มๆเลย
ผมก็หวานเจี๊ยบดิมันยืนยืนรอเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ มึงว่างแล้วหนูทอมึงว่างแล้ว
One hour later.
กำลังไป
ช่วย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 เออสวย คนคน ตีตีเดียวกับมันหรือเปล่า
ผมยิงมันเกือบไปหนักแล้วไงไม่มันหันกลับมายิงผมได้ของดีหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมันใช่วันใช่ไหมผมถึงเกือบตายเมื่อกี้
ปากกาเหมือนกูเลยไอ้เหี้ยฟังจากเสียง
ทำตัว โอ้น้ำเหลือหนึ่ง โอ้ได้เวลาซด
ไปไหนเพื่อน
ต่อเลยผมก็ไม่ต้องปั๊มตัวแล้วดิ เวลา
อืมอืม